แอฟ ทักษอรเผยไม่เคยปิดใจล่าสุดมีตัวจริงของตัวเองแล้ว จนทำเอาแฟนๆพากันเชียร์หนักทว่าล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมายอมรับแล้วว่าตอนนี้กำลังมีรักครั้งใหม่เข้ามา โดยในช่วงหนึ่งที่ได้สัมภาษณ์เธอถูกถามว่ามีตัวจริงของเราที่เป็นเบอร์หนึ่งไหม แอฟตอบว่ามีแล้วค่ะแต่เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตแล้วจะบอกนะคะเพราะทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องอายุจะเป็นรุ่นน้องหรือไม่นั้นเจ้าตัวก็กล่าวว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตก็จะบอกอีกทีคะ เราอาจจะเจอกันงานหน้าอีกทีนะคะและอะไรที่ทำให้เธอตัดสินใจเปิดใจในเรื่องความรักอีกครั้งนั้น สาวแอฟเผยว่าแอฟก็ไม่ได้บอกว่าปิดนะคะเราก็เปิดตามธรรมชาติเลยค่ะ แล้วแต่เวลาโอกาสถ้าเรารู้สึกก็แค่รู้สึกเท่านั้นเอง แต่ปีใหม่ยังเป็นที่หนึ่งแน่นอนค่ะยังไงครอบครัวก็มาเป็นที่หนึ่งเสมอ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ